อันนี้กล้วยปากช่องห้าสิบอันนี้ กล้วยปกติให้ดูนี่กล้วยปกติ นี่หวีเล็กแต่ว่าลูกใหญ่ เครือเล็กไม่ใช่หวีเล็กเครือเล็กนี่ เทียบกันดู อันนี้ใหญ่ใหญ่มากอันนี้ใหญ่อันนี้ปกติ นี่มีมีสี่ห้าหวี แต่เนี้ยตัวเนี้ย ปากช่องห้าสิบนี่ สิบกว่าขึ้น เวลาตัดเวลาตัดนะเราจะบอกวิธีตัด ตัดช่องเนี้ยต้องตัดจากข้างล่างไป ครับค่อยๆเลาะไปอย่างเงี้ย เนี่ยจะออกง่าย เลาะจากข้างล่าง เลาะจากข้างล่าง ก็พลิกหาเหลี่ยมเขาเนี่ย จะมีเหลี่ยมอยู่ ครับมีเหลี่ยม เรามีดแทงไปมีดเล็กๆเนี่ยฮะ เล็กแทงไป นะอย่าให้ทะลุไปโดนฝั่งนู้น เนี่ยก็จะออกมาง่ายอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พลิกไป หาเหลี่ยมเขาเนี่ย ที่เขามีว่างๆเงี้ยแต่เรา เราจากข้างล่างแล้วก็แทง นะ มีดคมๆนะ เนี่ย นี่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะเลาะจากข้างล่าง ก็พลิกไปอย่างเงี้ย จะมีเหลี่ยมของเขาอย่างเงี้ยมีเหลี่ยมมีช่อง แล้วก็แทงไป นะแทงไปเลย นะออกง่ายแทงเงี้ย พลิกเหลี่ยม มีช่องเงี้ย แทงปึ๊บเนี่ยควักออกเลย นะ นะ เดียว พลิกหาเหลี่ยม แทง ปั๊บแป๊บเดียวพลิกเหลี่ยมเนี่ยแทง แทงไป แทง พลิกหาเหลี่ยม แทง แทง หาเหลี่ยมอีก แทงไป ทะลุ นะ เดียว นี่หวีใหญ่เลย นี่เราก็ ตัดออกนี่เราเนี่ย ไอ้ที่มันยาวเราก็ตัดออก แทง แทงออกเลย หวีใหญ่นะ สิบกว่าลูกเลยมั้งเนี่ย แล้วเราก็มาแช่น้ำไว้ให้ยางมันอ่อน แช่น้ำไว้สักพักหนึ่ง ใส่ท่วมเนี้ยให้เขาลอยอย่างเงี้ยแช่ไว้สักพักหนึ่งให้ยางออก ถือว่าเราล้างกล้วยไปด้วย กล้วยจะสวย เนื้อแน่น ล้างเราล้างถือว่าเราล้างยางล้างสิ่งสกปรกออกไปด้วย เนี่ย กดให้ท่วมแช่ไว้สักพักหนึ่ง เนี่ยกล้วยมันจะสวย ล้างสิ่งสกปรกล้างอะไรออก นะฮะเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเรามาเอาออก ให้มันสะเด็ดน้ำ วางเรียงไว้ เดี๋ยวไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าหวี สิบเจ็ดรวมมันสุกอะสิบกว่าหวีอะ